บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ 4 เหตุผลที่คุณต้องเรียนภาษาอาหรับ เนื่องจากเมื่อวานวันที่ 18 ธันวาคม เรียกว่าเป็นวันภาษาอาหรับโลกนะผมก็เลยอยากที่จะแชร์ว่าจริงๆแล้วภาษาอาหรับเนี่ยมันมีเสน่ห์หลายอย่าง และต่อไปนี้จะเป็นเหตุผลที่ผมอยากจะแชร์เป็นทั้งหมด 4 เหตุผลที่คุณต้องเรียนหรืออย่างน้อยที่สุดควรเรียนภาษาอาหรับ เหตุผลแรกก็คือเนื่องจากเป็นภาษาอัลกุรอาน กุรอานเป็นชีวิตของเรา เป็นวิถีชีวิตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เราดำเนินชีวิตตามอัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมในซูเราะห์ยูซุฟอินนาอันซัลนาฮุกุรอานันอาเราบียันละอัลละกุมตะกีลุนแท้จริงเราประทานคัมภีร์มาเป็นกุรอานภาษาอาหรับเพื่อพวกเจ้าจะได้ใช้สติปัญญา ดังนั้นเราจะไม่สามารถเข้าใจ อัลกุรอานได้อย่างลึกซึ้งนอกจากต้องศึกษาภาษาอาหรับโอเคเราสามารถที่จะศึกษาคำแปลต่างๆได้แต่ว่าการศึกษาความหมายจากต้นตัวบทที่เป็นภาษาอาหรับเป็นคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างหากจะช่วยทำให้เราได้ลึกซึ้งกับอัลกุรอานมากยิ่งขึ้นเพราะกุรอานเป็นวิถีชีวิตของเรานี่คือความจำเป็นแรกอันที่สองคือเนื่องจากภาษาอาหรับเป็นภาษาอิบาดะห์ นอกจากเป็นภาษาชีวิตโดยรวมแล้วนะเจาะจงไปที่อิบาดะห์ถามว่าวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้ภาษาอาหรับกันทุกคนแต่มันน่าเสียดายขนาดไหนเมื่อเรากล่าวตักบีรอัลลอฮุอักบัร เริ่มอ่านดุอาอิสติฟตาห์อัลลอฮุอักบัรกะบีรอหรือวัจญะตุวัจฮิลิลลซีฟะตะรัสสมาวาติวัลอัรฎ์ แต่เราไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจเพียงเล็กน้อยในส่วนของภาษาอาหรับดังนั้นนี่คือจุดที่สองเป็นภาษาของอิบาดะห์ทำให้เราได้เข้าใจอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามาเพื่อการนี้เพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอิบาดะห์ในส่วนมากแล้วเนี่ยถูกระบุเป็นภาษาอาหรับนี่คือเหตุผลที่สองเหตุผลที่สามก็คือเนื่องจากเป็นภาษาศูนย์รวมของบรรดามุสลิม แม้แต่เรากล่าวคำทักทายนะกล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกุมก็เป็นภาษาอาหรับวะอะลัยกุมุสสลาม มุสลิมทั่วโลกแม้ว่า มีใช้ภาษามาลายูมีภาษาอังกฤษมีภาษาไทยภาษาอื่นๆก็ตามแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาษาอาหรับเนี่ยมันเป็นคำเริ่มในการทักทายของมุสลิมและคำทักทายก่อนจะลาจากกันดังนั้นภาษาอาหรับจึงมีเสน่ห์ถ้าเราสามารถจะใช้ภาษานี้มันเหมือนกับเป็นภาษาของบรรดามุสลิม ทั่วโลกนั่นเอง และข้อที่4สุดท้ายอันนี้เจ๋งเหมือนกันก็คือเนื่องจากภาษาอาหรับคนที่เรียนแล้วอันนี้ผมสัมผัสโดยตรงนะมันช่วยทำให้เรามีความคิดที่แหลมคมเฉียบคมหรือว่ามันมีความฉลาดมากยิ่งขึ้นเพราะภาษาอาหรับเนี่ยคือมันเป็นเหตุผลที่เพียงพอแล้วที่อัลลอฮ์เลือกอัลกุรอานให้เป็นภาษาอาหรับภาษาอาหรับมันมีความลึกซึ้งมันมีการเรียนแบบรากศัพท์อะไรต่างๆมากมายอัลลอฮ์จึงบอกละอัลละกุมตะกีลูนที่เราประทานกุรอานมาเป็นภาษาอาหรับเพื่อพวกเจ้าจะได้ใช้สติปัญญาแสดงว่าคนที่ใช้ภาษาอาหรับหรือเรียนภาษาอาหรับหรือศึกษาอัลกุรอานเนี่ยมันช่วยทำให้ ฉลาดขึ้นมีสติปัญญาที่ดีงามขึ้นถ้าคนที่เก่งอยู่แล้วถ้าได้ศึกษาภาษาอาหรับเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับและนี่คือ4เหตุผลที่อยากจะเชิญชวนทุกคนเรียนภาษาอาหรับเรียนสามารถเรียนได้ด้วยกับตัวเองแต่ถ้าใครอาจจะยังไม่รู้ว่าจะเรียนช่องทางไหนผมเปิดคอร์ส2คอร์สด้วยกันคอร์สชื่อว่าเรียนภาษาอัลกุรอานก็คือเรียนภาษาอาหรับเรียนแบบเป็นธรรมชาติคอร์สนี้ 5,500 บาทช่วงนี้ลดราคานะเนื่องจากวันภาษาอาหรับโลกเหลือ 3,790 บาทอีกคอร์สหนึ่งที่คู่ขนานไปก็คือชื่อภาษาอัลกุรอานในชีวิตประจำวันคอร์สนี้ก็ work มากๆเช่นกันคอร์สนี้จะยาวนิดนึง พรีเมียม 9,900 บาทแต่ลดเหลือ 3,990 บาท2คอร์สรวมกันเนี่ยราคาเหลือ 5,900 บาทถ้าใครสนใจคอร์สหนึ่งคอร์สได้หรือทั้ง2คอร์สพิมพ์คำว่าสนใจมาเดี๋ยวจะมีรายละเอียดทีมงานจะส่งไปให้อินชาอัลลอฮ์อย่าลืมเอา4เหตุผลดังกล่าวนี้มันช่วยทำให้เราเข้าใจ get ว่าจำเป็นต้องเรียนภาษาอาหรับเพราะอะไรและใครสนใจคอร์สดังกล่าวก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์